สบายดี LT Vision วงแหวนเศรษฐกิจเฉิงตู ฉงชิ่ง ออกวิ่งเที่ยวแรกแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ รถไฟสินค้าขบวนแรกของวงแหวนเศรษฐกิจเฉิงตู ฉงชิ่ง ที่บรรทุกสินค้ามูลค่ากว่า 3 ล้านหยวน หรือประมาณ 15.36 ล้านบาท วิ่งออกจากสถานีในเขตซินเจียง เทศบาลนครฉงชิ่ง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน มุ่งหน้าสู่นครเฉิงตูมณฑลเอกของมณฑลซื่อซวน หรือเสฉวนที่อยู่ใกล้เคียง วงแหวนเศรษฐกิจเฉิงตูฉงชิ่ง ถือเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์การพัฒนาระดับภูมิภาคที่สำคัญ หลังจากภูมิภาคปักกิ่ง เทียนจิน เหอเป่ย สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเกียง และเขตเศรษฐกิจอ่าวกวาตง ฮ่องกง มาเก๊า เมื่อปี 2021 มีการขนส่งสินค้าแบบ 2 ทาง ระหว่างเฉิงตูและฉงชิ่ง สูงถึง 379 ล้านตัน แต่ทว่าบริการขนส่งสินค้าระหว่างเฉิงตูและฉงชิ่งส่วนใหญ่ อาศัยการขนส่งทางถนน ขณะที่การขนส่งทางรถไฟครองสัดส่วนเพียงร้อยละ 4.2 รถไฟสินค้าวงแหวนซึ่งมีกำหนดวิ่ง 1-2 เที่ยวต่อวัน ยังเชื่อมต่อกับระเบียงการค้าทางบก ทางทะเล ระหว่างประเทศใหม่ รถไฟสินค้าจีนยุโรปแม่น้ำแยงซีเกียง และช่องทางการขนส่งสินค้าทางรางหลายแห่งในประเทศ ท่านปาชวงเจียง เจ้าหน้าที่สำนักงานโลจิสติกส์ท่าด่านของรัฐบาลเทศบาลนครฉงชิ่ง ได้กล่าวครับว่าบริการรถไฟสินค้าใหม่นี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกระจายทรัพยากรในพื้นที่วงแหวน ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างสองเมือง และมีส่วนส่งเสริมความเป็นกลางทางคาร์บอนครับที่ทาง LT Vision ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟของจีน ไม่ว่าจะเป็นจีนยุโรป จีนเวียดนาม จีนไทยนะครับ ก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยการขนส่งทางราง ซึ่งทางสปป.ลาวเนี่ยได้มีเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออกสู่จีน สามารถออกสู่ทั่วโลกได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราผลิตสินค้า หรือกำลังมองหาช่องทาง รถไฟลาวจีนก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะครับ ที่จะเป็นช่องทางในการส่งสินค้าออกไปขายสู่ทั่วโลกได้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี